สำหรับเรื่องราวเรื่องแรกของคลิปนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่พูดถึงเกี่ยวกับตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมันเป็นรายการของ United Stand นะครับ United Stand เนี่ยเขาก็ได้มีการเชิญเบนเจคอบนะครับมาพูดถึงเรื่องของข้อมูลวงในเกี่ยวกับสถานการณ์ของแมนยูนะครับภายใต้การบริหารของ ENEOS โดยที่แน่นอนครับว่าจะพูดไปถึงเรื่องของตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยนะครับแม้ว่าผลงานการนำทีมของคาริกจะอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับกำลังไปได้สวยแต่เบื้องหลังของสโมสรเนี่ยก็ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อยกเครื่องขุมกำลังใหม่โดยที่คำถามที่น่าสนใจแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจก็คือประเด็นของเฟเดริโก ดีมาโกนะครับแบ็กตัวเก่งของอินเตอร์มิลานแล้วก็อเลฮันโดร บาลเดของทางบาร์เซโลนานะครับคือตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าแมวมองของยูไนเต็ดครับได้มีการเข้าไปชมเกมที่ซานซิโร่เพื่อดูฟอร์มดีมาโก้ครับแบ็กซ้ายของอินเตอร์มิลานอย่างใกล้ชิดแต่อย่างไรก็ตามนะครับเบนเจคอบระบุออกมาว่ามันเป็นเพียงขั้นตอนการเก็บข้อมูลตามปกติเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มเก็บรายละเอียดข้อมูลของแบ็กรายนี้เท่านั้นยังไม่ได้มีการเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วก็นักเตะระดับเนี้ยเจคอบบอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติครับที่สโมสรใหญ่เนี่ยจะมีการส่งคนมาเช็คฟอร์มดูผลงานภาพรวมนะครับหรือว่าได้รับความสนใจนั่นเองนะครับส่วนในรายของอาเลฮันโด บาลเดจากบาร์เซโลนาครับชื่อนี้เจคอบบอกว่าบาลเดได้รับการเสนอให้กับทีมงานเป็นการพูดคุยกันภายในโดยที่คริสโตเฟอร์วิเวลผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาบุคลากรเนี่ยมีการนำเสนอขึ้นมาพูดคุยกันนะครับแต่ตัวนักเตะเองยืนยันว่าต้องการค้าแข้งในสเปนต่อไปนะครับทำให้ดีลนี้ครับมันก็เลยเกิดขึ้นได้ยากเว้นแต่ว่าบาร์ซ่าจะถูกบีบให้มีการขายนักเตะเพื่อแก้ปัญหาทางด้านการเงินในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนี่คือ2แบ็คที่แมนยูมีข่าวส่วนสถานการณ์ของแรดฟอร์ดเบเจคอบบอกตามนี้นะครับว่าเรื่องราวของแรดฟอร์ดกับบาร์ซ่าเนี่ยเริ่มมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่เจคอบเปิดเผยว่าแรดฟอร์ดมีความสุขกับการค้าแข้งที่สเปนนะแล้วก็ต้องการอยู่กับที่นี่ต่อไปขณะที่บาร์ซ่าครับกำลังใช้เรื่องของแนวทางการต่อรองราคาเพื่อขอลดค่าตัวจากออปชั่นซื้อขาดประมาณ30ล้านยูโรแต่ว่าทางยูไนเต็ดครับก็แสดงท่าทีชัดเจนนะว่าราคานี้คือราคาที่มันมีความเหมาะสมนะครับแล้วก็จะไม่ยอมลดราคาค่าตัวลงให้กับบาร์เซโลนาแบบง่ายๆเพราะว่าแรดฟอร์ดเองก็กำลังทำผลงานได้ดีและมูลค่าทางการตลาดของนักเตะรายนี้ก็สูงขึ้นนะครับจริงๆแล้วก็ควรที่จะสูงมากกว่านั้นตามมุมมองของทาง ฝั่งปีศาจแดงของเรานะครับเกี่ยวกับการยกเครื่องตำแหน่งกองกลางเป้าหมายหลักคือใครแมนยูครับวางแผนที่จะเสริมทัพกองกลางอย่างน้อย2รายนะครับโดยมีชื่อของเอลเลียต เอเดอร์สันจาก Nottingham Forest เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นนะครับที่สโมสรแสดงความสนใจนอกจากนี้ยังมีรายชื่อของทางซานโดรโตนาลีของทางนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็มีแองเจโลสติลเลอร์ของสตุตการ์ดรวมไปถึงคาร์ลอส บาลิบาของไบรตันอยู่ใน list รายชื่อที่สโมสรสนใจนะครับเบเจคอบครับอธิบายว่าสโมสรเนี่ยกำลังมองหากองกลางประเภทแบบพร้อมใช้งานมีความหลากหลายเป็นได้ทั้งเบอร์ 6 เบอร์ 8 ในคนเดียวเพื่อเข้ามาสร้างสมดุลในแดนกลางใหม่ทั้งหมดนะครับประเด็นเกี่ยวกับอนาคตนักเตะชุดปัจจุบันนะครับแม็กไวร์เมนูเซอร์ซีสำหรับแม็กไวร์สโมสรมีแนวโน้มที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับตัวของแม็กไวร์นะแต่ว่าแม็กไวร์เนี่ยต้องยินยอมที่จะลดค่าเหนื่อยเพื่อให้มันสอดคล้องกับบทบาทในทีมปัจจุบันนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายครับต้องการความชัดเจนก่อนที่จะเริ่มศึกฟุตบอลโลกในช่วงซัมเมอร์นะขณะที่ประเด็นของคอบบี้ไบนูครับการเจรจาสัญญาฉบับใหม่คาดว่าจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้เพื่อปรับปรุงค่าเหนื่อยให้แบบเหมาะสมกับสถานะนักเตะตัวหลักของทีมนะครับจุดนี้ก็ชัดเจนเพราะว่าเมนูเนี่ยณปัจจุบันก็กลับมาเป็นตัวหลักอีกครั้งหนึ่งให้กับทีมนะครับกระแสเชื่อมโยงการย้ายทีมก็ลดน้อยลงไปตามระเบียบกันไปนะครับโจชัวเซิร์ซีนะครับมีโอกาสสูงที่จะถูกขายออกไปในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากทีมเนี่ยต้องการพื้นที่สำหรับแนวรุกคนใหม่ที่จะเข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งกับเบนจามินเซสโกแล้วก็เพื่อเปิดทางให้กับดาวรุ่งอย่างชิโดโอบีมาตินในช่วงฤดูกาลหน้านะครับอีกรายครับที่มีข่าวนั่นก็คือแอนโทนีกอร์ดอนนะครับเบนจาคอบแล้วก็กิฟมิสปอร์ตนะครับเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าแมนยูมีความต้องการที่จะดึงนักเตะในตำแหน่งกองกลางที่พร้อมใช้งานระดับท็อปเข้ามาเสริมทีมถึง2รายในช่วงซัมเมอร์ปีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคาเซเบโร่ครับจ่อแล้วนะครับที่จะอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากจบฤดูกาลแต่อย่างไรก็ตามครับหากทีมสามารถรักษาพื้นที่ UCL เอาไว้ได้หรือว่ามีโควต้าบอลถ้วยยุโรปแล้วกันมันก็เลยหมายความว่างบประมาณแล้วก็ขอบเขตในการเสริมทัพจะขยายวงกว้างขึ้นเป็นอย่างมากก็คือมีงบประมาณนั่นแหละในการใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเบนเจคอบครับเขาก็ระบุออกมาอย่างนี้ว่าแมนยูเนี่ยอาจจะตั้งเป้าไปที่ตำแหน่งอื่นๆด้วยนอกจากกองกลางก็คือแบ็กซ้ายสารพัดประโยชน์ปีกซ้ายหรือกองหน้าตัวเป้าโดยข้อมูลล่าสุดครับระบุว่า บอร์ดบริหารของทีมได้มีการพูดคุยกันภายในถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแอนโทนี กอร์ดอนดาวเตะจากนิวคาสเซิลมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับฝั่งนิวคาสเซิลเองก็พร้อมที่จะพิจารณาการขายนักเตะรายนี้เช่นกันหากพวกเขาพลาดตั๋ว UCL ซึ่งปัจจุบันนิวคาสเซิลรั้งอยู่อันดับที่ 10 และตามหลังโซน top 4 ประมาณ 9 แต้มด้วยกันนะครับเหตุผลที่ทำไมกอร์ดอนถึงน่าสนใจเหตุผลหลักที่กอร์ดอนกลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจก็คือความสารพัดประโยชน์เขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็ขยับมายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าได้เมื่อทีมเนี่ยต้องการเหมือนกับที่เจ้าตัวเนี่ยทำบ่อยครั้งในช่วงหลังๆมานี้นะครับแม้ว่าปีศาจแดงครับจะมีเบนจามินเซสโกที่เพิ่งย้ายกันเข้ามาแต่เซสโกเองก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือคาริกเนี่ยดูเหมือนจะชื่นชอบการใช้เอบาโมในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางตัวเป้ามากกว่านะครับสไตล์เรื่องของศูนย์หน้าที่คาริกใช้เนี่ยมันจะออกแบบหลากหลายมากกว่าที่จะเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างเซสโกอะไรประมาณนั้นนะครับนั่นคือมุมมองของสื่อนะที่เขามองกันออกมากอร์ดอนครับมีประสบการณ์การลงเล่นในลีกอังกฤษราวๆ170 เกมได้แล้วก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าสามารถเล่นเป็นหน้าเป้าได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยทำประตูใส่ทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนาลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับรวมไปถึงเพิ่งกด4ประตูในเกมพบกับคาราบักในวันพุธที่ผ่านมานอกจากนี้นะครับข้อมูลจาก CIES เนี่ยระบุออกมาอีกนะครับว่ากอร์ดอนเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงมากโดยเป็นผู้เล่นที่ทำสถิติความเร็วสูงสุดที่ยังแข่งขันอยู่ใน UCL ฤดูกาลนี้ครับซึ่งความเร็วระดับนี้ของเจ้าตัวก็สามารถเข้ามาเติมเต็มแนวรุกของปีศาจแดงได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่เปลี่ยนโฉมเกมรุกของผู้จัดการทีมคนใหม่ในอนาคตสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับกอร์ดอนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเช่นกันนะฮะแล้วก็เบนเจคอบรายงานกันออกมาต่อเนื่องกันครับจากรายงานของเบนเจคอบนี่แหละเขาก็บอกว่าในตำแหน่งผู้จัดการทีมแล้วก็งบประมาณแม้ว่าไมเคิลคาริกครับจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าทางสโมสรเนี่ยยังคงดำเนินกระบวนการสรรหาผู้จัดการทีมถาวรอย่างใจเย็นนะครับโดยมีการพิจารณาข้อมูลแล้วก็สไตล์การเล่นเป็นหลักนะครับชื่อของโรเบโตเดเซบี้ยูเรียนนาเกลมันยังคงอยู่ในข่ายส่วนอันเชลติทูเคิลนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าถูกตัดออกไปได้เลยนะครับเนื่องจากมีภารกิจทีมชาติในการคุมทัพอยู่นะครับสำหรับงบประมาณเสริมทัพเจคอบยืนยันว่ายูไนเต็ดจะมีงบประมาณที่ สามารถใช้ได้นะครับมีเหลือๆในการใช้ในช่วงซัมเมอร์แน่นอนประมาณว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับเอาเป็นว่ามีงบประมาณเตรียมเอาไว้นั่นแหละในการใช้เสริมทัพแล้วกันในตลาดซัมเมอร์นี้ไม่ว่าทีมจะได้ไป UCL หรือไม่ก็ตามนะครับเนื่องจากการบริหารจัดการค่าเหนื่อยที่ลดลงจากการปล่อยนักเตะแล้วก็การปรับโครงสร้างสัญญาฉบับใหม่ด้วยนะครับนี่ก็คือจุดสำคัญตามรายงานจากปีเตอร์ฮอลเนี่ยนะครับเขาก็รายงานออกมาเกี่ยวกับในเวลานี้ครับต้องยอมรับว่าไมเคิลคาริกเนี่ยขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งกุนซือแมนยูแบบถาวรไปแล้วเพราะว่าคู่แข่งตัวท็อปหลายคนเนี่ยก็น่าจะหลุดออกจากลิสต์รายชื่อที่สโมสรสนใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาเหตุผลสำคัญนะครับว่าทำไมคาริกเนี่ยถึงสร้างความประทับใจได้ขนาดนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะคุมทัพแบบถาวรนะครับปีเตอร์ฮอลครับอธิบายตามนี้นะครับว่าเหตุผลสำคัญก็คือคาริกเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในบทบาทการคุมทัพแบบชั่วคราวแต่ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ผลการแข่งขันในสนามเท่านั้นแต่มันมาจากบุคลิกของเจ้าตัวนะครับที่ช่วยให้สถานการณ์ในทีมเนี่ยสงบลงหลังจากมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในยุคของรูเบน อโมริมนะครับแหล่งข่าวระบุอีกนะครับว่าการทำงานร่วมกันกับทีมงานสตาฟโค้ชเบื้องหลังของคาริกนั้นเนี่ยมันมีความสมดุลแล้วก็สมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นโจนาธานวูดเกตนะครับสร้างความแปลกใจด้วยมุมมองด้านแท็กติกแล้วก็ใช้เวลาติวเข้มส่วนตัวกับบรรดาแนวรับดาวรุ่งอย่างอเดนเฮเวนเลนี่โยโรเพื่อให้พวกเขาเนี่ยปรับตัวเข้ากับจังหวะเกมที่รวดเร็วของยูไนเต็ดได้นอกจากนี้ทักษะการพูดภาษาสเปนของวูดเกตก็ยังถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับอีกคนหนึ่งก็คือสตีฟฮอลแลนด์ประสบการณ์ของเขามีส่วนช่วยให้วูดเกตแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชรุ่นใหม่คาริกด้วยนะครับทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับจนมีแหล่งข่าวยอมรับออกมานะครับว่ารู้สึกแปลกใจนะที่คนมีความสามารถระดับฮอลแลนด์เนี่ยไม่ถูกทีมคู่แข่งในลีกดึงตัวไปร่วมงานก่อนหน้านี้นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คาริกครับได้รับการยกย่องชื่นชมอย่างหนักก็คือการให้ความสำคัญกับชุดเยาวชนของทางสโมสรอย่างจริงจังในขณะที่รูเบน อโมริมครับแทบจะไม่เคยไปดูเกมชุดเยาวชนเลยนะครับแต่ว่าคาริกเนี่ยกลับไปปรากฏตัวเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นที่คาเรงตันหรือว่าสนามอื่นแม้ว่าลูกชายของเขาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมหมายถึงทีมชุดเยาวชนนะแต่เขาก็ยังเดินทางไปถึงออกฟอร์ดในสัปดาห์นี้เพื่อชมทีมชุดไม่เกิน 18 ปีแข่งขันซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สโมสรเนี่ยสังเกตเห็นแล้วก็ รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากเช่นกัน เกี่ยวกับโอกาสของคาริกที่ยังเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากตัวเลือกอื่นๆเนี่ยเริ่มที่จะทยอยถอนตัวไปทีละรายแล้วนะครับโทมัส ทูเคิลเคยเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆแม้จะถูกมองว่ามีบุคลิกที่ดุดันเกินไปสำหรับผู้บริหารบางรายในสโมสรนะครับแต่ว่าประวัติการทำงานระยะสั้นของทูเคิลเนี่ยน่าสนใจอย่างไรก็ตามครับสัญญาฉบับใหม่กับทีมชาติอังกฤษทำให้ต้องมีการตัดรายชื่อทูเคิลทิ้งไปนะครับในเวลานี้ลุยเอเลเก้ครับมีข่าวลือว่าเขาต้องการความท้าทายใหม่หลังจากประสบความสำเร็จกับเปเชเขามีทักษะภาษาอังกฤษที่ยอดเยี่ยมแล้วก็แฟนบอลยูไนเต็ดจำนวนมากมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมแต่ว่าแหล่งข่าวในปารีสเนี่ยยืนยันว่าเขากำลังจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเปเชโดยเฉพาะหลังจากที่เปเชเนี่ยคว้าตัวนักเตะตามที่ลุยเอเลเก้ต้องการซึ่งถูกมองว่าเป็นข้อเสนอเพื่อจูงใจให้เอเลเก้อยู่กับทีมต่อไปนะครับรายต่อมาครับก็คือคาร์โล อันเชลติแหล่งข่าวในอเมริกาใต้นะครับระบุว่าอันเชเนี่ยก็น่าจะขออยู่กับทีมชาติบราซิลต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะจบโปรแกรมในช่วงซัมเมอร์อันเช่ก็น่าจะอยู่คุมทัพทีมชาติบราซิลต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับทำให้รายชื่อเหล่านี้ตัวท็อปเหล่านี้ก็ต้องมีการตัดออกไปก่อนนะครับรายชื่ออื่นอย่างเช่นโรเบโต เดเซบี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกันนะครับแต่เขากำลังถูกพิจารณาอย่างจริงจังสำหรับตำแหน่งกุนซือถาวรของสเปอร์ซึ่งเป็นบทบาทที่เจ้าตัวเนี่ยแสดงความสนใจเช่นกันนะครับในรายของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์บอร์ดบริหารบางส่วนยังลังเลนะเพราะว่าเกรงว่ากลาสเนอร์อาจจะอยู่ในระดับเดียวกับรูเบน อมอริมตอนที่ถูกแต่งตั้งสโมสรรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยพลาดในตอนที่เลือกอดีตกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับงานที่มีความกดดันเป็นอย่างมากในตอนนี้นะครับกราสเนอร์ก็อยู่ใน tier เดียวกันกับอโมริมอะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะซ้ำรอยเดิมนั่นคือสิ่งที่บอร์ดบริหารบางส่วนของทางสโมสรมองกันออกมาแล้วก็สุดท้ายนะครับปีเตอร์ฮอลล์รายงานออกมาว่าทางสโมสรเนี่ยยืนยันว่าจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำสองนะครับและจะไม่มีการเร่งรีบติดต่อใครในเวลานี้ตราบใดที่สถานการณ์ในทีมยังดำเนินไปได้แบบสวยงามแบบนี้นะครับมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขยับตัวให้เสียเรื่องของงานใหญ่นะครับแผนงานจะเป็นไปอย่างระมัดระวังเหมือนกับการดึงผู้เล่นรายใหม่เข้ามาสู่ทีมนั่นแหละคล้ายๆกันมีการวิเคราะห์เจาะลึกแล้วก็ละเอียดเป็นอย่างมากนะครับและจะเริ่มเจรจาอย่างจริงจังในช่วงท้ายฤดูกาลเท่านั้นเพื่อให้แน่ใจว่าการแต่งตั้งครั้งต่อไปคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดซึ่งผลงานของคาริกในเวลานี้ก็ทำให้บอร์ดบริหารต้องเก็บไปคิดอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็ แผนการเสริมทัพที่เบนเจคอบเนี่ยรายงานออกมานะครับว่าแผนการเป็นอย่างไรนะครับงบประมาณมีหรือไม่ในการเสริมทัพนะฮะรวมไปถึงนักเตะที่มีข่าวนะครับเป็นไปได้หรือไม่ก็บอกกันไปแล้วนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ